สวัสดีครับช่างตุ้มครับ วันนี้นะครับ เครื่องร่อนเศษฟางเข้า นะครับ ตัวนี้ ผมจะเปิดที่ราคา 3,900 บาทนะครับ เราเอาไปใส่กับเครื่องรุ่นไหนก็ได้นะครับ ที่เป็นรูน็อต2รูอย่างนี้ นะครับ สั่งได้นะครับ มันตรงบล็อกกันทุกรุ่นนะครับ เราจะเอาไปใส่พวกเครื่องเดิมๆอย่างนี้ พวกเครื่องเดิมอย่างนี้ใส่ได้หมดนะครับบล็อกเดียวกัน ตัวนี้เป็นตัวร่อนอัตโนมัติ นะครับ มีมอเตอร์อยู่ตรงนี้นะครับ มอเตอร์ตัวนี้นะครับเสถียรมากนะครับ แล้วมันใช้ระบบสปริงเหมือนร่อนข้าวสาร อย่างนี้นะครับ เนี่ยครับผมเปิดแล้วนะครับ เสียงมันจะประมาณนี้ มาดูการร่อนกันเนาะ นี่นะครับเศษฟางก็จะมาตกที่ตรงนี้ เนี่ยนะครับเศษฟางวิ่งลงมาเนี่ย เห็นไหมครับ นี่นะครับข้าวก็สกปรก ถ้าไปอยู่กับเครื่องสีนะครับ มันก็จะสะเทือนนะครับ ข้าวก็จะลงเร็วกว่านี้นะครับ เนี่ยนะครับ สิ่งเจือปนจะวิ่งลงมา ใส่กันได้ทุกรุ่นนะครับ วันนี้เสถียรนะครับ ไม่เหมือน ตัวสลิงผมว่าเสถียรแล้วนะครับ แต่มันสู้ตัวมอเตอร์อย่างนี้ไม่ได้นะครับ ราคาเพิ่มแค่400เอง แต่ก่อนผมขายตัวนั้น 3,500 นะครับ ผมติดตั้งให้ ตัวนี้ใครก็สามารถติดตั้งได้นะครับ ผมจะประกอบไปให้อย่างนี้นะ นะครับ เห็นไหมเศษฟาง คุณพ่อวันนั้นนะครับ ที่เข้ามาถามผมนะครับ ผมหาเบอร์ไม่เจอนะครับ ก็ติดต่อที่ผมได้เลยนะครับ ถ้าได้ดูคลิปแล้วเนาะ แล้วผมจะแต่งตรงนี้ให้อีกทีนะครับ มันเล็กไป ใช่ เนี่ย สิ่งเจือปนลงตรงนี้เลย นะครับ ถ้ามันอยู่บนเครื่องสีมันก็จะมีแรงสั่นสะเทือนลงเนาะ แล้วก็ตัวนี้มันสั่นอยู่แล้วนะครับ อันนี้ผมเอาตั้งไว้ฐานธรรมดาเฉยๆ เดี๋ยวเครื่องมือสองเครื่องต่อไปที่ผมจะทำก็น่าจะทำส่งเชียงใหม่ไหมอ้อม เครื่องมือสองคิวต่อไปอ่ะ เชียงใหม่หรือเชียงดาว มีตัวไหนอยู่ภาคเหนือ เชียงรายนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ตัวนี้ให้นะครับ แล้วก็เป็นตัวร่อนข้างหน้า เนี่ยนะครับ ข่าวที่ลงมานะครับ สิ่งเจือปนเนี่ยครับ ออกหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีช่องตรงนี้เนี่ยนะครับ เอาสิ่งเจือปนออก นี่นะครับ เนี่ยดูการสั่นสะเทือนนะครับ สั่นแค่นี้นะครับ แต่มันใช้สปริงเนี่ยครับ ใช้สปริงในการสั่น มันถึงได้ 100% ครับ ตัวนี้ไม่มีผลกับแกนสีข้าว จะไม่มีผลกับแกนสีข้าวเลย เพราะว่าเอามอเตอร์เป็นตัวสั่นนะครับ เครื่องจะนิ่งมากครับ ไม่มีผลในระยะยาวครับ ให้ดูรอบๆ ตัวนี้ผมเปิด 3,900 บาทนะครับ มีอยู่กี่ชุด ของเข้าประมาณ 160 ชุดนะครับ ตอนนี้เหลือ 60 ชุดนะครับ ครับ ยังไงก็ใครที่อยากได้นะครับ ก็ติดต่อมาที่เบอร์ 0951697772 นะครับ เบอร์ผมได้เลยนะครับ โทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะครับ ผมขาย 3,900 บาท รวมส่งนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ครับ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ